คุณผู้ชมครับพลเอกอาวุโสมินอ่องหล่ายผู้นำกองทัพเมียนมาได้เป็นโจทย์วัดใจ และเป็นความท้าทายต่ออาเซียนอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ โดย 4 ชาติสมาชิกของอาเซียนได้แสดงจุดยืนร่วมกันค่ะว่าไม่ต้องการให้
အစည်းအဝေး မှာ နိုင်ငံတော် စီမံအုပ်ချုပ်ရေးကောင်စီ ဥက္ကဋ္ဌက 2020 ရွေးကောက်ပွဲ
ရေးကောင်စီကို ဖွဲ့စည်းကာ
จีนเชิญพลเอกอาวุโสมินอ่องหล่ายเข้าร่วมการประชุมสุดยอดผู้นำจีนอาเซียนที่จะมีขึ้นในวันจันทร์ที่
နိုင်ငံတွင် လူမှုရေး စီးပွားရေး အဖက်ဖက်မှ ဖွံ့ဖြိုး တိုးတက်အောင် ဆောင်ရွက် လျက်ရှိသည်။
22 พฤศจิกายนนี้ ก่อนหน้านี้ในการประชุมสุดยอดอาเซียนที่เกิดขึ้นเมื่อเดือนที่แล้วอาเซียนก็แสดงจุดยืนนะคะว่าไม่ต้องการที่จะให้พลเอกอาวุโสมินอ่องหล่ายไปร่วมประชุมค่ะก็น่าจะเป็นการส่งสัญญาณนะคะว่าอาเซียนก็ไม่ต้องการที่จะมีภาพว่ายอมรับผู้นำกองทัพเมียนมาก็คือพลเอกอาวุโสมินอ่องหล่าย และช่วงนี้คุณพงศทัศน์สุขพงศ์เข้ามาประเมินสถานการณ์นะคะคุณพงศทัศน์คะครั้งนี้จีนเองก็คงจะต้องกลายเป็นชาติที่ตัดสินใจยากมากขึ้นไหมคะเพราะว่าการแสดงจุดยืนของอาเซียนในครั้งนี้ค่ะ
ความเคลื่อนไหวของจีนนี้น่าสนใจมากนะครับคุณณัฐาบางคนบอกว่าอาจจะเป็นการเล่นเกมหรือเปล่านะครับก็มีนักวิชาการบางคนตั้งข้อสังเกตเหมือนกันว่ามันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจหรือเปล่าที่ทำให้จีนเนี่ยยอมโอนอ่อนผ่อนตาม4ชาติสมาชิกอาเซียนนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับการประชุมอาเซียนจีนสมัยพิเศษถูกจับตามองอย่างมากนะครับการประชุมจะจัดขึ้นในวันจันทร์นี้จัดขึ้นในวาระครบรอบ 30 ปีของการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างอาเซียนกับจีนแต่ดูเหมือนว่าประเด็นในการประชุมจะถูกบดบังไปด้วยคำถามว่าใครจะเป็นผู้แทนจากเมียนมามาเข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ครับเรื่องของเรื่องเริ่มต้นมาจากสำนักข่าวรอยเตอร์ที่รายงานอ้างแหล่งข่าวทางการทูตนะครับว่าอินโดนีเซียบรูไนมาเลเซียและสิงคโปร์ได้คัดค้านการเชิญพลเอกอาวุโสมินอ่องหล่ายผู้บัญชาการทหารสูงสุดเมียนมา ให้เข้าร่วมการประชุมในวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับ ผมลองตีรายละเอียดจากในเนื้อหาข่าวออกมาเป็นภาพนี้ให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับคือย้อนกลับไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผู้แทนพิเศษของจีนด้านกิจการเอเชียได้เดินสายเยือนอาเซียนครับก็คือสิงคโปร์และบรูไนตั้งเป้าที่จะคอยล็อบบี้ให้อาเซียนยอมเปิดทางให้ผู้นำรัฐบาลทหารเมียนมาเข้าร่วมการประชุมครั้งนี้แต่ผลก็คือไม่สำเร็จนะครับหลังจากนั้นผู้แทนพิเศษของจีนก็เดินทางต่อไปที่กรุงเนปิดอว์ของเมียนมาเข้าหารือกับพลเอกอาวุโสมินอ่องหล่ายแล้วก็แจ้งว่าจีนต้องยอมรับจุดยืนของอาเซียนให้เมียนมาส่งผู้แทนที่ไม่ได้มาจากฝ่ายการเมืองเข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้นะครับจริงๆประเด็นนี้เป็นประเด็นต่อเนื่องครับย้อนกลับไปเมื่อเดือนที่แล้วสมาชิกทั้ง9ประเทศของอาเซียน ก็เคยมีมติให้เมียนมาส่งผู้แทนที่ไม่ได้มาจากฝ่ายการเมืองเข้าร่วมซึ่งถือเป็นความเคลื่อนไหวที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับเมียนมาก็เลยตอบโต้ด้วยการไม่ส่งผู้แทนเข้าร่วมการประชุมสุดยอดอาเซียนเมื่อเดือนที่แล้ว โดยการแสดงจุดยืนคว่ำบาตรพลเอกอาวุโสมินอ่องหล่ายของสมาชิกอาเซียนบางส่วนเนี่ยก็เกิดขึ้นหลังจากที่ผู้นำรัฐบาลทหารเมียนมายังไม่ปฏิบัติตามฉันทามติ 5 ข้อในการแก้ปัญหาการใช้ความรุนแรงที่ผู้นำอาเซียนเห็นชอบร่วมกันเมื่อวันที่ 24 เมษายนที่ผ่านมานะครับอาจารย์ดุลยภาคปรีชารัตน์รองผู้อำนวยการสถาบันเอเชียตะวันออกศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์วิเคราะห์สาเหตุที่ทำให้ความพยายามในการเดินสายล็อบบี้ของจีนเพื่อเปิดทางให้ผู้นำรัฐบาลทหารเมียนมาไม่เป็นผลครับ
แล้วก็กลุ่มประเทศพวกนี้ก็เป็นประเทศที่มีการเติบโตทางเศรษฐกิจสูงและประเทศพวกนี้ก็เป็น partner สำคัญในการค้าการลงทุนของจีนด้วยนะครับแล้วมิหนำซ้ำเนี่ยมันยังมีเรื่องของ อาเซบนะครับหรือว่าเรื่องของ CPTPP อะไรอีกนะครับซึ่งมันเป็นกรอบความร่วมมือทางการค้าเศรษฐกิจที่มีจีนเข้ามาปฏิสัมพันธ์กับกลุ่มประเทศในอาเซียนและกลุ่มประเทศที่แสดงท่าที4ประเทศเหล่านี้นะครับ ก็อยู่ในวงในกรอบความร่วมมือตรงนี้ไม่มากก็น้อยนะครับเพราะฉะนั้น เสียงของประเทศเหล่านี้จึงมีผลนะที่ทำให้การทูตจีนเนี่ยมีการชะงักงันต่อคณะรัฐประหารที่กรุงเนปิดอร์นะครับแล้วก็มาโน้มเอียงเข้าหาทางกลุ่มนี้มากเป็นพิเศษนโยบายต่างประเทศพม่าที่มีต่ออาเซียนนับจากนี้ต่อไปจะเต็มไปด้วยอุปสรรคเหมือนกัน นะครับเพราะว่าไปที่ไหนก็ไม่มีใครต้อนรับนะครับ ขณะกิจกรรมทางการทูตก็ลดลงแม้กระทั่งหลักการที่ว่าอาเซียนไม่ควรแทรกแซงกิจการภายในก็ถูกทำให้ศักดิ์สิทธิ์น้อยลงไปด้วย ในกรณีของพม่านะครับเพราะนั้นมันก็จะบีบให้พม่าเนี่ย อาจจะต้อง เร่งกระชับความสัมพันธ์กับรัฐมหาอำนาจหรือรัฐอื่นๆประเทศที่ไม่มีความสำคัญนักกันนะครับแต่ว่าอยู่นอกกลุ่มของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มากขึ้นเรื่อยๆ
สิ่งที่น่าสนใจนะครับคุณผู้ชมคุณณัฐฐาก็คือปีนี้เมียนมาเป็นผู้ประสานงานอาเซียนกับจีนต้องรอดูในวันจันทร์นี้นะครับว่าสุดท้ายแล้วเมียนมาจะพยายามผลักดันให้ผู้แทนระดับสูงระดับรัฐมนตรีหรือแม้กระทั่งมินอ่องหล่ายเข้าไปนั่งในการประชุมได้สำเร็จหรือไม่นะครับ
ถ้ามาดูฝั่งอาเซียน 4 ประเทศที่แสดงจุดยืนร่วมกันในครั้งนี้ก็เป็นการตอกย้ำจุดยืนของ 4 ประเทศนี้นะคะคุณพงศทัศน์ทั้งอินโดนีเซีย มาเลเซีย สิงคโปร์และบรูไนแต่คำถามก็อาจจะมาอยู่ที่ประเทศไทยล่ะค่ะว่ายุทธศาสตร์การทูตแบบเงียบๆหรือว่า quiet diplomacy ยังเหมาะสมหรือไม่นะคะ
จริงๆก็เป็นการตั้งคำถามจากหลายฝ่ายเหมือนกันนะครับแน่นอนการเจรจาพูดคุยกับรัฐบาลทหารเป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่ากระทรวงการต่างประเทศหรือว่าผู้ที่เกี่ยวข้องควรจะเจรจาหารือกับทุกส่วนที่มีส่วนได้ส่วนเสียกับเรื่องนี้หรือไม่อันนี้ก็เป็นคำถามสำคัญเหมือนกันอีกสิ่งที่สำคัญก็คือการประชาสัมพันธ์แจ้งให้ประชาชนในประเทศเราได้รับทราบว่ามีความคืบหน้าไปถึงไหนนะครับเพราะว่าการเงียบหรือว่าไม่ยอมพูดเนี่ยอาจจะไม่เป็นผลดีต่อการทูตในระยะยาวด้วยครับคุณผู้ชมครับมาสำรวจจุดยืนของสมาชิกอาเซียนต่อเมียนมานะครับตอนนี้จะเห็นได้ว่าแตกต่างกันอย่างชัดเจนที่คุณผู้ชมเห็นในภาพเนี่ยเป็น4ชาติที่เสียงแข็ง มาโดยตลอดก็คือมาเลเซีย อินโดนีเซีย สิงคโปร์ และบรูไนนะครับสำหรับไทยอย่างที่คุณณัฐฐาบอกครับใช้แนวทาง Quiet Diplomacy หรือว่าการทูตแบบเงียบๆในการบรรเทาปัญหาด้านมนุษยธรรมและหาทางออกให้วิกฤตความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในเมียนมาให้เหตุผลว่าไทยกับเมียนมามีพรมแดนติดกันไม่ต่ำกว่า 2,000 กิโลเมตรทำให้การแสดงท่าทีต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นต้องเป็นไปอย่างระมัดระวังนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว 14 พฤศจิกายน คุณดอนปรมัตถ์วินัย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศได้เดินทางเยือนเมียนมานำสิ่งของบรรเทาทุกข์ไปมอบให้ 17 ตันนะครับ แล้วก็หารือกับผู้นำรัฐบาลทหารเมียนมาด้วย คุณดอนไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดเพิ่มเติมครับ บอกแต่เพียงว่าการหารือเป็นไปอย่างสร้างสรรค์ แล้วก็ได้รับการตอบรับที่ดีจากผู้นำรัฐบาลทหารเมียนมา นักวิชาการและผู้เชี่ยวชาญด้านอาเซียนร่วมกันวิเคราะห์การแสดงบทบาทของไทยในการแก้ปัญหาด้านมนุษยธรรมของเมียนมาครับ
ผมคิดว่ากระทรวงการต่างประเทศ หรือช่องทางอื่นใดที่รัฐบาลไทยมีอยู่กับกลุ่มอื่นๆนะครับ กลุ่ม NUG ก็ดีรัฐบาลแห่งภาพแห่งชาติก็ดีกลุ่มชาติพันธุ์ก็ดีทุกฝ่ายที่เป็นผู้มีส่วนได้เสียในวิกฤตการณ์พม่าในคราวนี้เนี่ยผมคิดว่ารัฐบาลไทยกระทรวงการต่างประเทศไทยควรจะเปิดช่องทางการติดต่อให้มากขึ้นกว่านี้อย่าให้มันเป็นตอนนี้ทุกคนกำลังจะเข้าใจว่า ไทยกำลังจะให้การยอมรับไกลๆซึ่งมันไม่เป็นผลดีต่อภาพลักษณ์ของไทยไม่เป็นผลดีต่อเครดิตความน่าเชื่อถือระหว่างประเทศของไทยอย่างยิ่ง
ผมมองว่านโยบายต่างประเทศของไทยเนี่ยมันจะเริ่มมีลักษณะที่กระชับสัมพันธ์กับคณะทหารที่กรุงเนปิดอร์แบบทวิภาคีให้แน่นแฟ้งมากขึ้นเรื่อยๆสืบเนื่องจากว่าการเล่นในกรอบอาเซียนเนี่ยไทยหลุดนะครับไทยหลุดจากการเป็นผู้นำในการขับเคลื่อนกลไกต่างๆในการกดดันประเด็นเรื่องพม่ามันก็อาจจะทำงานได้ในแบบของสัมพันธภาพระหว่างไทยกับพม่าเป็นการเฉพาะแต่มันไม่สามารถ ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและโดดเด่นทรงพลังนะครับในฟอรัมหรือในกรอบของอาเซียนเพราะฉะนั้นยิ่งอินโดนีเซียยิ่งโดดเด่นแล้วมีวาระเกี่ยวกับการกดดันพม่าเริ่มเป็นที่ยอมรับในวงอาเซียนมากขึ้นเรื่อยๆเข้าไปทุกทีเนี่ยนะครับมันก็บีบให้ไทยเนี่ยนะครับส่วนหนึ่งก็ผ่อนสั้นผ่อนยาวกับทางอาเซียนแต่มีบทบาทเป็นผู้นำไม่ได้นะครับในวงอาเซียนเพื่อจะกดดันพม่าแต่ทำยังไงถึงจะรักษาผลประโยชน์นะครับ ในพม่านะครับ ความสัมพันธ์ตามแนวชายแดนการค้าชายแดนความมั่นคงตามแนวชายแดนและความสัมพันธ์ระดับผู้นำต่อผู้นำเนี่ยยังคงอยู่นะครับหรือว่ามีการต่อสายคุยกันได้เนี่ยไทยก็เลยต้องเล่นการทูตแบบนี้นะครับเป็นแบบทวิภาคีระหว่าง ผู้นำหรือ ความสัมพันธ์ทางการระหว่างไทยกับพม่ากรุงเทพกับเนปิดอร์เนี่ยให้มันลึกซึ้งขึ้น
อาจารย์ดุลยภาคมองว่าสถานการณ์โดยรวมรวมถึงความใกล้ชิดระหว่างเมียนมากับไทยก็อาจจะเป็นปัจจัยที่บีบให้ไทยต้องแสดงบทบาททางการทูตในลักษณะนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชมคุณณัฐฐาแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยการสื่อสารเป็นสิ่งสำคัญนะครับต้องสื่อสารให้ประชาชนได้รับทราบด้วยเพราะว่าตอนนี้เราเองก็แทบไม่ได้ทราบเลยนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับการไปหารือกันระหว่างรัฐมนตรีดอนกับทางพลเอกอาวุโสมิน อ่องหล่ายนะครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่าแรงกดดันมาที่ไทยก็เป็นเรื่องที่เป็นโจทย์ท้าทายนะคะเพราะว่าไทยเองก็พรมแดนติดกับเมียนมากว่า 2,000 กิโลเมตรปัญหาเรื่องผู้ลี้ภัยการสู้รบที่พยายามจะอพยพเข้ามาก็เป็นภารกิจหลักที่ไทยต้องพึงระวังด้วยนะคะว่าจะรับมืออย่างไร
นี่ก็เป็นประเด็นที่ต้องคิดต่อเหมือนกันนะครับตอนนี้เมียนมาเจอทั้งเรื่องของโควิด -19 ทั้งเรื่องของพิษเศรษฐกิจแน่นอนคลื่นผู้อพยพน่าจะมีอยู่แล้วเป็นโจทย์ท้าทายอีกโจทย์หนึ่งไม่ใช่แต่เฉพาะไทยนะครับแต่ตอนนี้เป็นโจทย์ท้าทายของทั้งภูมิภาคเลยก็ว่าได้ครับ
ขอบคุณคุณพงศทัศน์มากค่ะ